พี่น้องครับเบิ่งบุญข้าวสากครับอยู่วัด อยู่บ้านนะครับพนมสมบูรณ์ผมนะครับ
เอาไปใกล้เห็นเอาไปใกล้ เอาไป มือขึ้นไป ยับเอาไปใกล้พระคู่ ไป นี่ ยายไปยายไปเอาไปสองทางมาพี่มา มา
ตอนนี้เริ่มถวายนะครับ กำลังจะยกผ้าเข่า
เอาลูกกับลุงปุ่มหนึ่งกับปุ่มสามบ่ถือพ่อกู้
นะครับจะของบริขารทั้งหลายนะไปถวายพระ
เอามา เอา เทละท่านเทละท่านมา รุ่นรุ่นกันไปเอา ไป เดี๋ยวจะมา เอาพอคู่ก่อน ตามลำดับ เอานุ่นสมบูรณ์พ่อคู่มาเนี่ยมา คนไหนถือพ่อคู่ คนสมบูรณ์มา เรื่องมาตามลำดับ ยับเข้าไป มานุ่นสมบูรณ์มาถือพ่อคู่นี่ยังมา
เขาเริ่มร้ายเริ่มล้างครับ คนเต็มศาลาเลยครับ
แมว
พาหาลูกนะครับอยู่วัด <coughs> พาหาลูก ความ
สุดยอด
<coughs> แรงศรัทธานะครับของ คนอีสานบ้านเฮา
เป็นมหากรรมยิ่งใหญ่เลยนี่
นะครับ บุญ
มหากาพย์เลยล่ะเอาทำบุญเอามา
ประเพณีประจำปีนะครับ
ลังมา
เดี๋ยวจะมียายข้าวสากอีกนะครับ
เวิร์ดนะครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งตอนยายข้าวสากนะครับเด้อ คือฮอดเวลายายนะครับยายข้าวสากนะครับ พาเบิ่งครับ ในบริเวณวัดนะครับยายในส่วนของบริเวณวัด ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันย้ายครับตามจุดต่างๆแล้วก็ตามธาตุตาม ที่เก็บอัฐินะครับของญาติพี่น้องเจ้าของนะครับ เนี่ยก็ย้ายตามจุดต่างๆ นะผู้เฒ่าเพิ่นพากันย้าย
ค่ะ <laughs> ไปค่ะซัก
บุญประจำปีครับ
เอาไปเก็บกระต้าคุณนะลูก
ท่านตีกลองนะครับตีกลองยายแต่ว่าพากันยายก่อนแล้ว
กองยายด้วยนะน่ะ ลูกก็ไปทางบุญแต่เก็บเอาเงินบ่ ไทย ลูกก็เก็บเอาอยู่นี่แล้วยางสิไปเก็บไว้ทั้งที่เก็บเอาไปยายป้ายาย
ตีกลองยาย <laughs> จะได้ถ่ายเก็บครับเก็บเอาไป
บ่ยายเบิดเลยยายเบิดเบิดนั่นละ
ทำให้น้ำนาน้ำหยัง
ค่อยเก็บเอา เปลี่ยนมาเปลี่ยน เอาไปยายเอาไปยายหำ ยาย
ตอนนี้เป็นตีกลองยายครับตอนนี้
โอ้ย ลืมไทยลูกคน
<laughs> เดี๋ยวจะน้อยกับตีกลองเก็บห้องคอยเก็บ นะครับตอนนี้เพิ่นเริ่มเก็บแล้วครับตีกลองเก็บแล้ว ผ่านเก็บกัน เดี๋ยวเก็บก่อนครับเก็บก่อน นะครับเพิ่นผ่านเก็บแล้วก็ทยอยกลับครับทีนี้เอาไปไว้หัวไร่ปลายนา นำบ้านนำช่องเรา ทยอยเก็บแล้วทยอยกลับแล้ว เอาไป ย้อนนิดนึง ครับเดี๋ยวไปตอนยายอยู่บ้านยายอยู่นาครับ เดี๋ยวครับกำลังไป ยายเขานะครับนำตรงไหนตรงหน้า ตอนนี้ บ่ได้ฝนตกออกจากศาลามากับฝนตกตามก็ตกแต่อยู่ในศาลาแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนรถก่อนครับตอนนี้ว่าจะเอาซาเล้งไป นะครับตอน จะเอาซาเล้งไป คือบ่คือแล้วครับตอนนี้ เริ่มเปียกแล้ว <laughs> เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนรถกันครับ ตอนแรกว่าสิไปสวนก่อนนะครับก็เลยมายายอยู่บ้านก่อน <laughs> เพราะว่ากลับมาเปลี่ยนรถฝนตก เดี๋ยวค่อยไปสวนครับ ตอนนี้มายายอยู่บ้านก่อนครับ ซึ่ง หลังบ้านนะครับ ตามประเพณีนะครับตามประเพณีที่ เพิ่นสืบต่อกันมานะครับผมก็เป็นเขยเพิ่นเนาะเพิ่นบอกจั่งใดก็เฮ็ดตามเพิ่นตามประเพณีฮีตคองของเพิ่นนะครับ ก็ได้จากวัดมานะครับก็จะเอาไปในส่วนของ ตามบ้าน ตามนานะครับตามนาตามไร่นะครับตามบ้านนะครับเอามายายตอนนี้ก็เอามายายอยู่บ้านครับ เดี๋ยวทาง ครับมาเดี๋ยว ยายผมขอยายนำบ้านครับเดี๋ยวค่อยไปสวนครับ มาตอนนี้ก็ มาอยู่สวนนะครับ ยายนำสวน แปลนเบิดครับอยู่สวน คน มันมาหาเก็บเห็ดมั้ง <laughs> มาเก็บเห็ดผมมาหาหน่อไม้พุ่นแหล้ว ผมบอกเพิ่นว่าหน่อไม้เก็บไปโลดเนาะบ่ได้แพง ได้ปลูกไว้ นะบ่ได้ดูแลบ่ได้แต่ว่าก็ขึ้นดีอยู่ ไผ่กิมซุ่งครับ นะเอา ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น นี่สองห่อนะครับ ปกปักเจ้าทาง ปกปักรักษาเบิ่งที่เบิ่งทาง เดี๋ยว ไปอีกส่วนหนึ่งครับ แล้วก็มีอีกไร่หนึ่งอยู่บ้านเฮ็ดแล้วนะครับอันนี้ก็มาสวน มีสองสวนนะครับสวนยูคากับสวนยาง ตอนนี้อยู่ในสวนยูคากับสวนไผ่นะครับเฮ็ดไผ่กิมซุงไว้ นะครับ มาอีกสวนหนึ่งนะครับของสวน ประเพณีนะครับของไทยอีสานบ้านเรา เพิ่นก็สืบทอดกันมา แต่ปู่ย่าตายายพู้นนะครับ ก็ แต่ในส่วนของ เขาเอิ้นฮีตคองบ้านไผบ้านมันนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวไปสวนยางต่อครับ เหลือสองห่อครับ สองห่อสุดท้ายแล้ว ของหวานของคาวนะครับ ผลไม้ ตัวนี้จะเป็นยาสูบหมากนะยาสูบหมากนะหมากคู่ ไปเดี๋ยวไปอีก ส่วนหนึ่งครับส่วนหน้าสุด ครับเหลือจุดสุดท้ายแล้วครับ โอ้ตอนนี้ฝนกำลัง ตกแห้งครับตอนนี้ จุดท้ายแล้วครับฝนตกแห้งครับตอนนี้ได้ยินเสียงฝนบ่ครับ แล้วตอนนี้อยู่ อันนี้ต้นไม้นะครับต้นไม้อยากหนาแหน่จักหน่อยก็เลยบ่ค่อยเปียกปานใด ครับจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนำนะครับเด้อ มีหยังดีเดี๋ยวผมถ่ายมาให้เบิ่งครับบ๊ายบายสวัสดีครับ